สรรเพชญห่วงงบ 68 รัฐบาลกู้เงินเกือบชนเพดานหวั่นก่อหนี้ก้อนใหญ่แถมนำแจกดิจิทัลวอลเล็ตแทนการลงทุน เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน นายสรรเพชญ บุญญามณี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลา พรรคประชาธิปัตย์ในฐานะกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณ สภาผู้แทนราษฎร ได้ให้ข้อสังเกตต่อร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 ที่กำลังจะเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาในวันที่ 19-21 มิถุนายนว่าแม้ว่าเอกสารร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ ซึ่งมีจำนวนกว่า 10,000 หน้าจะส่งมาให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ศึกษาทำความเข้าใจในเวลาไม่ถึงสัปดาห์ เพราะบรรดาเอกสารต่างๆเพิ่งมาถึงรัฐสภาและให้สมาชิก ไปรับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาซึ่งจะทำให้ทุกคนมีเวลาในการพิจารณาค่อนข้างน้อยแต่ตนมีความเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นลำดับต้นๆ เพราะเกี่ยวเนื่องกับประชาชนโดยตรงอีกทั้งการจัดสรรงบประมาณของรัฐบาลเป็นการแสดงออกถึงความจริงใจของรัฐบาลในการทำหน้าที่ตามที่ได้แถลงนโยบายไว้ในรัฐสภา จากการที่ตนได้ศึกษาดูเอกสารงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2568 แล้วเห็นว่างบประมาณดังกล่าวไม่ค่อยแตกต่างอะไรกับงบประมาณในปีที่ผ่านมามากนัก ทั้งที่รัฐบาลชุดนี้มีอำนาจในการจัดสรรงบประมาณแทบจะ 100% สิ่งที่น่าเป็นห่วงสำหรับการจัดสรรงบประมาณในปี 2568 ที่มีการตั้งวงเงินกว่า 3.7 ล้านล้านบาท คือเรื่องของการกู้ขาดดุลที่มีการกำหนดวงเงินกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณถึง 865,700 ล้านบาทซึ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์และเกือบเต็มเพดานกรอบวงเงินที่รัฐบาลสามารถกู้ได้ตามพรบวินัยการเงินการคลัง และเมื่อพิจารณาที่ประมาณการสถานะการคลังระยะปานกลางรัฐบาลมีการประมาณการว่าในปี 2568 จะมีรายรับประมาณ 2.8 ล้านล้านบาท และปี 2569 จะมีรายรับประมาณ 3 ล้านล้านบาทสิ่งที่น่ากังวลคือรัฐบาลจะมีรายได้ตามเป้าจริงหรือไม่เพราะในปีที่ผ่านมามักจะมีรายได้ไม่ตามเป้าแล้วจะทำให้รัฐบาลต้องกู้เพื่อชดเชยเงินคงคลังสูงขึ้นไปอีก ยิ่งกู้มากรัฐบาลก็เสี่ยงต่อการกู้ชนเพดานอันจะเกิดผลเสียต่อระบบเศรษฐกิจในอนาคตซึ่งจากการจัดสรรงบประมาณดังกล่าวนี้แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลไม่ได้มีความจริงใจ และไม่กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆยังทำงบประมาณแบบเดิมๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงซึ่งสวนทางกับนโยบายที่จะให้คนไทยมีกินมีใช้ที่โฆษณาตอนหาเสียง ในงบประมาณปี 2568 นี้สิ่งที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนคือรัฐบาลมีการตั้งค่าใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจจำนวนกว่า 152,700 ล้านบาทในงบกลาง เพื่อทำนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตตามเจตนารมณ์ของรัฐบาลซึ่งตนไม่ได้ติดใจอะไรหากรัฐบาลต้องการที่จะทำนโยบายนี้เพราะเป็นสิ่งที่รัฐบาลนี้ถนัดในการทำนโยบายโปรยเงินแบบเฮลิคอปเตอร์มันนี่ ซึ่งแทนที่รัฐบาลจะหาเงินใหม่จากการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่อดึงดูดนักลงทุนเข้าในประเทศเพื่อทำนโยบายแต่รัฐบาลกลับใช้วิธีการแบบทางลัดโดยการกู้เงินเพื่อทำนโยบายดังกล่าว เสมือนเป็นการสูบเลือดของประชาชนดังที่ดร.พิสิทธิ์ ลีอาธรรมเคยกล่าวไว้ว่าสิ่งที่รัฐบาลทำนั้นอธิบายง่ายๆมันก็คือหมอบอกว่าคนไข้ว่าต้องการเลือดใหม่ แต่แทนที่จะหาเลือดใหม่มาอัดฉีดให้กับคนไข้ แต่สิ่งที่หมอทำคือสูบเลือดออกจากคนไข้แล้วนำมาฉีดคืนให้กับคนไข้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง